กลับมาสู่ช่วงแกะประเด็นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวกับกิจกรรมชักพลานี่แหละแต่มีคำคำหนึ่งค่ะที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้คือคำว่า
อืม ครับ
Soft Power ภาษาไทยเนี่ยเขาก็เรียกกันต่างๆนานานะบางคนเรียกอำนาจละมุน
Soft Power อืม อืม
บางทีเขาเรียกว่าการขับเคลื่อนทางวัฒนธรรมแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะเอาคำว่า
อืมอืม
Soft Power นี่แหละมาพูดคุยในด้านของการท่องเที่ยวและคนที่ว่าเหมาะสมที่สุดในการที่จะเรียนเชิญมาพูดประเด็นนี้นะคะก็ต้องเป็นท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านนันทวันสิริโภคภัสสวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ด้วยนะครับช่วงนี้เหนื่อยไหมครับ อืม
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยอ่า
ไม่เหนื่อยเลยนะไม่เหนื่อยเลยนะ
<laughs> มีกลืนน้ำลายนิดนึง
ค่ะค่ะไม่เหนื่อยค่ะใช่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 ค่ะค่ะ
<laughs> งานยุ่งเลยนะ
ก็พยายามเต็มที่นะคะกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเป็นบ้านเกิดของเราก็ต้อง
อืม เดี๋ยวอืม อ๋อครับ
เต็มที่ค่ะค่ะ
อืม
ที่นี่ค่ะที่เรียนเชิญท่านมาพูดวันนี้กันนี่ไม่พ้นเรื่องราวของกิจกรรมชักพลาทอดผ้าป่าอะไรก็แข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนเลยนะคะท่านผอ.คะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะส่วนของที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลั่งไล่เข้ามาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่นี่ก็เลยอยากรู้ว่าที่ผ่านมาจัดมา5วันแล้วผล
อืม
ค่ะ
ตอบรับของงานชักพลาปีนี้มันลืมมั่งอาจารย์ผอ.คะ
เรียกว่าปีนี้ก็หลายๆคนพูดกันเสียงเดียวนะคะว่า
อืมอืมอืม
ยิ่งใหญ่จริงๆ
ค่ะ
อืม
นะคะมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรือพระ
ครับ
ค่ะ
ทั้งทางบกและทางน้ำซึ่งก็สร้างความยิ่งใหญ่ปีนี้109ลำนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
เรือและก็ นางลัก
ครับ
ค่ะ
ค่ะที่มารวมในงานช่วงพิธีเปิดในช่วงของ
อืม
เมื่อวานวันที่ 11
11
11 ค่ะ
ค่ะช่วงพิธีเปิดก็โดยทำพิธีปล่อย
ครับ อืม
ขบวนเรือพระที่ ศาลากลาง
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โดยแล้วก็ ปล่อยพิธีเปิดตรงนั้นนะคะแล้วก็ปล่อย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ขบวนมาที่ตรงสะพานนฤทธิ์
ครับ อืมอืม
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นท่าเทียบเรือแล้วก็ติดกับแม่น้ำตาปีซึ่งก็จุดสวยงามอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ ท่านพอจะประมวลได้ไหมครับว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ
อืม
ยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะก็โดย
อืม อืม
แรงผลักดันจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆไม่ว่าจะภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่
ภาครัฐนะ อืม
ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะไม่ว่าโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม ผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีททท
ค่ะ ค่ะ ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
อืม
ในภาพรวมนะคะและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อบจ อืม
ค่ะ
และแน่นอนนะคะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีซึ่งก็เป็น
เทศบาลนคร
อืม
อืม
แม่งานหลักๆที่ ช่วยกันผลักดันในอีกหนึ่งหน่วยงานเรียกว่าวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม วัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
ใช่ที่
และที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนทางจังหวัดเลย
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้อยากจะให้ท่านผอเนี่ยพูดถึงไฮไลท์ของงานเรกแต่ว่าสักนิดค่ะบรรยากาศเป็นมันปลื้มมากนะผอค่ะเด็กแต่ว่า
อืม
ค่ะเรียกว่าไฮไลท์ของงานนะคะในส่วนของเรือพระเนี่ย
อืม
ชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อจะร
<laughs>
ค่ะ
อกันเมื่อแต่ว่านะคะรอเพื่อจะเห็นรอเห็นความยิ่งใหญ่ของเรือพระ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
และก็โดยเฉพาะนางลากอ่ะ
อ
อืมนาง
โอ้โหตื่นแต่
ืม
นางรักนางรำ
กี่โมงไม่รู้นะ
ลำสุดท้าย
จัดเต็มกันทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ลำแรกนี่ออกตั้งแต่
7 โมงครึ่ง
7:30ไหม
7:30 ที่ศาลากลาง
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกจะถึง109ลำเนี่ย
เกือบ
3 ทุ่มไหมคะเมื่อคืน
ลำสุดท้ายเนี่ย3 ทุ่มว่าซะว่าแต่
อื
ค่ะ
คืนนะคะ
ม
อืม
กว่าจะเสร็จนะคะ
อื
นี่คือความอลังการยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ม
ค่ะ
อืม
ไม่มีที่ไหนมีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ซึ่งก็ได้เห็นในเหลืองของสื่อที่ออกไปต่างๆนะคะ
ค่ะ
อืม
อาจจะจังหวัดอื่นเนี่ยภาคใต้ก็คงมีแต่ว่าถ้าเรือพระเนี่ยออกพรรษาเนี่ย
ค่ะ
ตรงสุราษฎร์ธานีเท่านั้น
อืม
เราภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับงานชักพระที่ว่าต้องเป็นสุราษฎร์ธานี
ตอนนี้ ทาง 109ลำนี้อยู่แค่สะพานนฤทธิ์หมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะอยู่แถวสะพานนฤทธิ์หมดเลยค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็มาแล้วก็สามารถที่จะไปร่วมบุญกันได้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียกว่า
อืม อืม
ทำบุญวันเดียวได้ตั้ง100วัดน่ะ
ร้อยวัด
อืมวันเดียวมหัศ
น้ำมนต์100 ขั้นโอ้โห
ครับ
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนสุราษฎร์ธานีทีเดียวค่ะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะทีนี้ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปีนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือน้ำพุดนตรีค่ะท่านผอค่ะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆเมื่อกี้เห็นภาพไปแล้วอยากจะให้ผอพูดถึงกิจกรรมนี้สักครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของน้ำพุดนตรีนะคะก็สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อืม
นะคะแล้วก็ผู้จัดโดยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อ๋อตัวนำพูนี่การท่องเที่ยวสนับสนุนมาเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นว่าเป็นวงเงินเป็นล้านเลยนะครับ
ค่ะในส่วน ใช่ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าททท.เองนะคะเพื่อที่จะกระตุ้น
อืม
ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่าเฮ้ยสุราษฎร์ธานีมันมีกิจกรรมแบบนี้ด้วยเหรอก็
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะเป็นให้ได้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้าน
อืม
ที่มาร่วมงานชักพระแล้วได้เห็นความอลังการของน้ำพุดนตรีนะ
ค่ะ
อืม
คะเมื่อคืนในวันที่
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
เมื่อคืนก็วันที่11นะเป็นพิธีเปิดเรียกว่าเรียกน้ำย้อย
ครับ
ค่ะ
นะคะเมื่อคืนเนี่ยโดยสำนักงานวัฒนธรรมเรียกว่าแสงสีเสียงในส่วนของเรือพระทางน้ำ
อืม ครับ
และก็ในช่วงของน้ำพุดนตรีก็เป็นการเปิดเล็กๆน้อยๆนั้นนะแต่ว่าคืนนี้
อืม อืม ยังไม่จัดเต็มแต่คืนยังไม่เต็ม
ย ชายคืนนี้จะจัดเต็มคืน
อ๋อ
อ่า
นี้
<laughs>
ค่ะ
ครับ
หนึ่งถุมหนึ่งถุมไปแลกกัน
ค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ
หนึ่งถุมรอบแรกนะคะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ด้านของนักท่องเที่ยวค่ะท่านผอค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ค่ะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากที่ไหนบ้างจำนวนประมาณเท่าใดคะ
ค่ะปีนี้เรียกว่าในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีนะคะเรียกว่ารอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องจากจังหวัด
อืมครับ อืม
ไม่ว่าจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับ
จังหวัดราชบุรี
อืม
กรุงภูเก็ตแล้วก็สงขลาหาดใหญ่ ยะลาก็มานะคะรวมกว่า
ครับ
อ๋อ
600กว่าชีวิตนะคะ
เห็นว่าเป็นการจัดทัวร์มาเลย
ค่ะโดยผ่าน
อืม
ผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยว
ค่ะ
ครับ
นะคะเพื่อที่จะมากินมานอนมาพักในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
ในส่วนของททท.เองนะคะก็เชิญหน่วยงานภาครัฐและก็สื่อมวลชนนะคะไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับนักท่องเที่ยวใน วันที่10ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ทางนี้ทางนั้นก็ได้รับเกียรติจาก ท่านปลัดจังหวัดนะคะค่ะ เป็นประธานในการกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะนำโดยรองผู้ว่าการ
อืม
ด้านตลาดในประเทศนะคะรองท่าปณีเกียรติไพบูลย์นะคะซึ่งก็มาให้เกียรติ
อืม ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวในคืนเมื่อวันที่10ด้วยนะคะ
ค่ะ
และในส่วนของททท.เองเป็นเจ้าภาพเลี้ยงต้อนรับนะคะค่ะ
อื
นี่จะพอแค่จัดทัวร์มายังมีนักท่องเที่ยวที่มาเองอะไรอีกเยอะแยะเลยใช่
ม
ค่ะ
ไหมครับ
ค่ะอันนี้เฉพาะนักท่องเที่ยวที่ทท.ว่าเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆอ่ะที่ผ่านบริษัทนำเที่ยวอ่ะค่ะแต่จริงๆแล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวจะมาอาจจะมาด้วยตัวเองอ่ะค่ะไม่ได้ผ่านบริษัทนำเที่ยวเนี่ยบางคนเมื่อวานตอนเช้าไปกินนังก็กินกาแฟกันก็เห็นนักท่องเที่ยวที่ว่ามาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
อืม อืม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 ครับ ครับ เยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มากับครอบครัวเขาว่าเขามาเป็นปีที่5แล้ว
อ
อืมครับ
โอ้โหเขาว่าเขามารอเพื่อจะชมเรือพระของ
ืม
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะ
อ
โอื
ค่ะ
้นี่คือความภาคภูมิใจเลย
ม
ค่ะ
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 ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องราวของ Soft Power ค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อเราภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว ต้องบอกเลยว่าตอนปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวของ Soft Power เนี่ยมีผลกับเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวมากในความคิดเห็นของท่านผอเนี่ยรู้สึกยังไงกับคำนี้บ้างคะ
ค่ะในเรื่องของ Soft Power เนี่ยในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะคะก็พยายามที่จะหน่วยงานต่างๆพยายามที่จะ ผลักดันให้มันเกิดขึ้นนะคะ
อืมอืม
ในส่วนจังหวัดของสุราษฎร์ธานีเองเราเรียกว่าได้รับสินค้า GI ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
เงาะ
ห้อยนางรม
หอยนางรม
อืม
เงาะโรงเรียนนาซาน
เงาะโรงเรียน ครับ
ค่ะ
ไข่เค็มชัยยาและ
ค่ะ
อืม
ก็มะพร้าวเกาะพะงันนะคะเรียกว่าเป็นสินค้า
อืมอืม
GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ในส่วนของทท.เนี่ยเราจะมองในเรื่องของอาหารด้วยนะคะแล้วก็ไม่เราจะ
อืม
ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
นี่แหละคืองานชักพระที่จะให้มาเป็น Soft Power ได้ผันพรือกัน
อื
อื
นะคะค่ะ
ม
ม
ตอนนี้ถือว่าเป็นไปแล้วเป็น Soft Power ของเราไปแล้วเรียบร้อย
อาจจะเป็น soft ใช่ใช่
ค่ะ
<laughs> ครับอืม
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงไหนอีกบ้างคะนอกจากงานจากพระที่สามารถผลักดันให้เป็นการท่องเที่ยวเชิง Soft Power ได้อะค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของงานชักพระนะคะก็ในส่วนของทท.เองก็จะมองในเรื่องของน่าจะเป็นในเรื่องของอาหารมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาหารค่ะ
ครับ
อย่างเช่นเมื่อมาสุราษฎร์เนี่ย ลงตรงอ่ะ
เอาลงตรงอาหาร
อ๋อ
เห็นไหม
โบราณพื้นถิ่น
อ๋อ
โอ้โหเราจะ
เลย
ไม่มีที่นั่งอ่ะเพราะว่าสักตอน 10 โมงครึ่งหรือ 11ใช่
อันนี้ยกเข่งนะยกเข่งนะ อ่า
เห็นไหม
<laughs>
ไม่ไหวต้อง <laughs> ต้องแจกบัตรคิวเหรอฮะ
เราจะไม่มีที่นั่งอ่ะ
อ๋อ
ใช่เห็นไหม เนี่ยอาหารของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
ค่ะ
ใครนักท่องเที่ยวมาเฮ้ยจะต้องไปร้านนี้ได้อ่ะ
อืม
อื
นะคะ
ม
อ่ะเราผลักดัน
อันนี้คือส่วนที่จะพอมาสุราษฎร์ธานีเฮ้ยไปกินอะไรกันมั่งอะไรแบบนั้นนะคะ
นี่ อืมครับ
และแน่นอนก็ในเรื่องของร้านอาหารแถว
ค่ะ
อืม
ปากน้ำนะคะซึ่งก็ หอยนางรมตัวใหญ่ๆนะคะนี่คือสินค้า
อืม
GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไม่ไหวเที่ยวทีไหนก็ต้องมีเรื่องกินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
มันจะยิง
ต้องหิวต้องเหนื่อยนะอ่า
สร้างความประทับใจเข้าไปเลยสถานที่ท่องเที่ยวก็สวยกิจกรรมการเด่นประเพณีการงดงามที่นี่
ค่ะ อืม
ของกินก็ต้องร้อยค่ะในด้านของการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาสนใจการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยท่านผอคิดว่ามันมีผลดีพันปรือมั้งคะ
ค่ะในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยพฤติกรรมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยว่าจะมาเป็นชาติไหนล่ะนะคะในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อืม
จริงๆอ่ะ Full Moon Party เขาจะไป
อ่า
อืม
ที่เกาะพะงัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนเมื่อวานไปที่สนามบินอ่ะ เห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งอ่ะเป็นร้อยคนเลยลำนั้นน่าจะเมากันทั้งลำนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะพะงันเพื่อจะไปร่วมงาน
อืม
Full Moon นะคะ
ฟูลมูนนะครับ
ค่ะนอกจากนั้นเวลาเขากลับนะเขาอาจจะกลับมาที่ แวะอาจจะแวะพักที่จะไปเชื่อมต่ออย่างพังงาหรือภูเก็ตอาจจะแวะ
ค่ะ
อืม
พักที่อุทยานแห่งชาติเขาซอก
อ่
อ
หรือเขื่อนเชียว
า
ืม
ล้านบ้านเราเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืม
ต้องการ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เรียกว่าวิถี
ครับ
อืม
ชีวิตมาพักชิลๆกับธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะนี่คือพฤติกรรมนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดิน
อืม
อืม
ทางถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคนจีนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของอาหาร
ครับอืม
จะชอบกินนะคะนี่คือพฤติกรรมถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็จะชอบเรียกว่า
อืม
อืม
วิถีชีวิต
ค่ะ
มาพักกับธรรมชาติจริงๆนี่คือพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวค่ะแต่ละ
อืม ต้องบอกว่า
อืม
ค่ะ
สนามบินสุราษฎร์ธานีเนี่ยเหมือนเป็นชุนศูนย์กลางเลย
อืม
อีเดินทางไปทางไหนก็สะดวกอีไปเที่ยว
อ
ค่ะ
ตรงไหนก็สะดวกเดินทาง
ืม
ค่ะ
เนี่ยบางทีใช้ลักแบบนาที
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมง30นาที40นาทีก็คือเดินทางไปได้เลยไม่ไหวเป็นโก้พางานเข้าซอกนะกอเตาก็ได้เดินทางง่ายมา
อืม
ค่ะ
นี่คือมันก็ว่าเป็นอะไรเขาเรียกต้นทุน
ครับผม
ค่ะ
อืม
ที่ดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยย้อนกลับมาเรื่องงานชักพระปีนี้ค่ะพ่อโอคะสร้างเม็ดเงินสะพัดได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะในช่วงของ5วันที่ผ่านมานะคะ 5วัน7
ค่ะ
8 9 10 11นะคะ 5วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
นับเมื่อวานน่าจะเป็นหลัก 20,000 มา 20,000 30,000 ได้ไหมเฉพาะเมื่อวานน่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เทวันตั้งแต่วันพิธีเปิดนะน่าจะเข้าในช่วงวันละหมื่นมา5 วัน
อืม
อืม
เนี่ยอย่างน้อยต่ำประมาณคน5-6 หมื่นคนในช่วง
ค่ะ
อืม
5วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าจะสร้างเราจะเห็นในเรื่องของภาคเอกชนก็จัดกิจกรรมในเรื่องของสินค้าโอทงโอท็อปมาค่ายมีการแสดงนี่คือเ
นะครับ อืม อืม
อืม
ป็นการเรียกที่จะดึงให้คนบ้านเราได้มาดู ชมในเรื่องของการแสดงดนตรีหรือ สินค้าโอท็อปต่างๆแบบนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
และก็มาชมงานเรือพระนะคะที่ว่า
อืม
พองานเดือน11เนี่ย ต้องไปสุราษฎร์ให้ได้ต้องมาสุราษฎร์ให้ได้นี่
อืม
ค่ะ
คือความยิ่งใหญ่อลังการของงานชักพระของสุราษฎร์บ้านเราค่ะ
ค่ะ
50,000 คนนี่ชายคนละร้อยก็5 ล้านวันละ5 ล้าน5 ล้านนะครับเงินวงเงิน
ใช่
อืม
สะพัดนะครับ
แต่ว่า คงจะมากกว่า
อืม
มา
มาว่า
100
ว่ารอย
ล้านอืม
บาทอ่ะอย่างน้อย 1,000อ่ะต่อคนต้องจ่ายอยู่ต้องควักอยู่
<laughs> อ่
ค่ะ
แล้วอ่ะใช่ค่ะ
า
มาเป็นครอบครัวนี่หญิงนักอ่ะเลข4
ครับผม
วันค่ะ ก็อยากจะให้ผอเชิญชวน
อ่า เชิญชวนเที่ยวครับ
ค่ะ
ค่ะก็นักท่องเที่ยวที่มาในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะไม่ว่าจะเป็นมาในช่วงนี้นะคะเรียกว่างานเดือน11ต้องมาที่สุราษฎร์ให้ได้ค่ะ งานจะมีวันที่7ถึง15ตุลาคมนี้2565นะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะมาชมมาเที่ยวงานเดือน11บ้านเรากันค่ะ
อืม
อ่าก็เชิญชวนกันนะคะอืม
นะครับ ที่บริเวณสะพานนฤทธิ์หน้า
ค่ะค่ะ
นะครับจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีท่านนันทวันสิริโภคภัทรครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะอ่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ